โฟก์คาราเวลทีซิและโฟก์คาราเวลทีฟนั่งดนสารนุ่มนวลลดอาการสะเทือนมปยองห้องในสารโดยชวอัพออรซีซับแทงปรับนุนหมด32ระดับโฟก์คาราเวลทุกรุ่นทุกโฉมไม่ว่าจะเป็น T5 T6 อัปเกรดช่วงล่างที่เมิร์ส4บนถนนรามอินทากิโลเมตรที่7มาฟังคลิปรีวิวหลังจากการติดตั้งชว์อัออรซีปรับนุนหมด32ระดับ ใน Car ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนไปยังห้องโดยสารโดยชวอัพออรซี่ปรับนุ่นทั้งหมด32ระดับโฟก์คาราวล T5 T6 นั่งโดยสารนุ่มนวลลดอาการสะเทือนโดยชูอัพออรซี่ปรับนุ่มทั้งหมด32ระดับมาฟังคลิปรีวิวจากผู้ใช้รถโฟก์คาราวล ale, ติดตั้งชุดช่วงล่างออรซี่ ครับสวัสดีครับเมอร์สสกนี่ะครับตอนนี้เราพาโฟกคาราเบลทีซิกนะครับที่มาร์เกตช่วงล่างโดยช็วรอัพออสซี่ปรับนุ่นทั้งหมด3าบสองระดับหน้าหลังคู่กับสปริงเดิมเดิมที่มาจากโรงงานนะครับขณะนี้เรากำลังทำการวิ่งอยู่บนถนนรามินทายอยู่นะครับนนระดับส่ใช่ครับอ่าหน้าสิบสี่หน้าสิบสามหลังสี่ครับพี่สาอ,อ่าคาราเวลเดิมเดิมมันเป็นยังไงพี่ช่วงล่างที่พี่เคยขับมันกระเทือนเยอะกว่านี้เลยกระแทนกระเทือนเยอะ ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันหนึบขึ้นอย่ดีขึ้นหนึบขึ้นใช่ไหมฮะอาการสะเทือนเสียงดังๆมันก็จะลดลง,ลดงนะฮ<ด>นะดนะีขึ้นมากเลยอือเนี่ยดูแล้วว่า,วามันอันนี้น เดี๋ยว,ยวลองไปปรับตามกลางทางดูนะฮะเผื่อชอบมันมันรถแต่ละคันมันก็แตกต่างกันไปเพราะบางคันว่าวิ่งมากวิ่งน้อยนะครบางคันแล้วแต่เบอร์โชคเพราะว่าโชคเราสามารถปรับนุ่มทั้งหมดได้ถึง32ระดับเดี๋ยวพี่วิ่งเรียบรวดน,นะฮะเดี๋ยวลองลองไอปรับสดูผมว่าเดี๋ยว,ยวลองดูดยๆกันเี่บอกว่านุ่ม,น,มนุ่มดีคันที่ อ๋อมีคันที่แนะนํากันมาใช่ไหมฮะอเดี๋ยวลองปรับดูพี่เดี๋ยวลองว่าเบอร์สามเป็นไงพี่วิ่งไปก่อนฮะเดี๋ยวเราวิ่งไปถนนเรียบด่วนครับผมครับคือเราความนุ่มความไอ้นี่มันได้เลยอืตอนนี้แต่ว่าถ้าสีเมื่อกี้มันก็จะหนึบๆอีกแบบหนึ่งครับตอนนี้คือหลายคนแต่ว่าพูดถึงน้าเนี่ย นั่งคนเดียวนี่รถใช้เบอร์สามนี่เบอร์สามกำลังดีนะพี่นะตอนแรกคือเราออกจากร้านเนี่ยคือเราตั้งไว้เบอร์สี่ใช่ไหมฮะเพราะว่าอีกคันนึงก็ตั้งเบอร์สามใช่ไหมฮะคันที่แนะนํามาใช่ไหมฮะแต่เราลองเบอร์สามดูว่ามันเป็นยังไงเบอร์สามก็จะนุ่มกว่าเบอร์สี่นอยหนึ่งอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้เป็นยังไงพี่อกเนี่ยลอยปะผ่านผ่านคลืนอย่างเงี้ยอันนี้มันมันจะปลึบไปเลยรู้สึกว่า กว่าตัวเดิมเดิมมากับรถเก่าเพราะโฟกคาราเวลแทบทุกคันไม่ว่าจะเป็นป้ายแดงๆทีไฟทีซิกเนี่ยเหมือนกันทุกคันคันนี้ก็วิ่งมาแค่หมื่นกว่ากิโลเองใช่ครับใช่ไหมใช่ใช่หมื่นเท่านั้นแหละหมื่นสามพันกว่ากิโลรถรุ่นใหม่นะครับทีซิกตัวใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นทีไฟทีซิกนะครับจะเป็นอาการสะเทือนนะฮะรถรุ่นนี้นะครับาสามารถอัปเกรดใหม่นะครับโดยโชว์อัพออซี่นะครับที่มีปุ่มปรับนุ่มถึงมด32ระดับนะครับ ใครชอบนุ่มหนึบแบบไหนนะครับเลือกปรับแต่งได้อย่างคันนี้เนี่ยเขาก็เลือกใช้เบอร์สามโอเคก็คือจากการแนะนำจากพักพวกเพื่อนฝูงมาใช่ไหมฮะครับโอเคเดี๋ยวเราลุาวิ่งเกษตรนวมมินดูนะฮะนี่ก็คือโฟก์คคาร์เวลทีซินะหน้านี่รัสิบสามใช่ไหมครับหน้าสิบสามครับพี่นะครับาหหน้าสิบสามมาตรฐาน พราะว่าหน้ามันมีเครื่องยนต์มันหนักไงใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันปรับเบอร์น้อยไปมันจะโยนใช่พี่ลองวิ่งเกษตรนวมินอันนี้เกษตรนวมินเนี่ยมันจะเป็นถนนคอนกรีตนะฮะเส้นแถวนี้พี่น่าจะวิ่งประจําอยู่เนาะวิ่งประจําครับอะฮะเนี่ยลองดูเลพี่ฮะกลับไวัยดูเบอร์สามโครงไม่โยนไหมโอยเสียงเงียบเลยนะโอเคพี่เป็นไงได้เลยเบอร์สามเพราะว่าเบอร์สาม อันนี้เลขไม่เท่าไหร่นะพี่วิ่งอะไรเนี่ยร้อยยี่ครับร้อยยี่ยยก็ถือว่าหนึบเพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขับไวรถผู้ใหญ่เนาะโอ,อผมก็มีสามสี่ห้าครับอโอตีวิ่งนะฮฮะขึ้นโทเวอ๋อขับไวเหมือนกันล้อยี่เนี่ยพ่คือว่าพึพื้นเลยครับอือ่ะสรุปแล้วง่ายๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยพอเราใส่ช็อกอัพเอาสิความแตกต่างที่พี่สัมผัสได้ชัดเจนคืออะไรพี่อ่ะมัน มันนุ่มแล้วก็เนึบก,กว่าเดิม้ายนะครับเยอะนะครับเพราะว่าตัวเดิมเนี่ยมันจะสะเทือนเยอะอสะเทือนเยอะมากมเล้เวลาขึ้นลุกขึ้นอะไรพวกนี้มันมันจะสะเทือนให้เห็นมันไม่มีความหนึบเลยอันนี้ถือว่าเปลี่ยนแล้วนี่คนละเรื่องเลยครับดีมากเ,เยี่ยมมากเลยครับ คือตะเข็บถนนบางทีของเดิมมันจะปึ้งปึ้งปังๆเลยใช่ไหมฮะ<ช>อย่างรอยปะ,ปะถนนอะไรต่างๆเนี่ยมันสะเทือนตะเข็บนี่จะเทือนตึงต้งๆเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยก<อ><อ>่อนมันจะแบบกระเทือนคือคนที่ขับรถสังเกตจะรู้เลยเลยถ้ารถมันโช้กไม่ดีขับไปมันสะเทือนถึงหัวถึงสมองอมันจะมึนหัวได้เลยนะครับ<อ>แต่ตอนนี้เรามัน มันหนึบเหมือนเราขับรถญี่ปุ่นนะครับอตอนนี้มันมันจ่าเลยเพราะว่าเหมือนเราขับอ,อัมพาตหรือขับคูนไดเนี่ยมันความความนุ่มมันจํหนึบเหมือนกันเลยได้ได้ดีเลยได้ดีเพราะร<ถ>ว่ารถน้ำหนักมัน,ม,นมันเยอะอยู่แล้วอืมใช่ครับก็คือของเดิมคาราเวลเนี่ยไม่ว่าคันละสี่ล้านเนี่ยแบบว่ามันไม่สะเทือนแต่มันสะเทือนกว่ารถเก๋งอีกนะบางทีใช่ไหมฮะ พวกตะเข็บถนนเห็นชัดเจนแต่คาราเวลนี่ข้อดีมันถ้าวิ่งเนี่ยบนทางด่วนเนี่ยมันหนึบเลยเพราะมันมันเรียบถูกไหมพี่นะพอเจอถนนคูขาเนี่ยโอ้โหมันสะเทือนดังใช่ไหมฮะใช่ครับโอเคขอบคุณมากสําหรับเสียงรีวิวนะนี่คือจากผู้ที่ใช้งานนะครับขับประจํานะฮะว่าคาราเวลเป็นยังไงนะครับพี่นะเนพื่อนที่ใช้โฟกนะครับผมกล้ารับประกันได้เลยนะครับว่าความหนึบดีมากเลยนะครับออื ใครที่ใช้โฟกอยู่ ận, ผมแนะนําให้เลยนะครับมาใช้บริการโฟโชคตัวนี้ได้เลยนะครับที่ไม่ผิดหวังครับที่ร้านเมิร์ดนะครับสี่ขุนสี่นะครับสี่นสี่นะครับถนนรามินทากิโลเมตรที่เจ็ดนะกิโลเมตรที่เจ็ดนะครับขอบคุณมากมากเลยพี่นะครับ,บก็ฝากนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับนี่คือคํายืนยันนะครับก็ฝากพี่นะครับถ้ามีพักพวกพื้นฝงก็แนะนํามาได้นะครับพี่ครับขอบคุณมากมากเลยครับผมครับ ครับก็เป็นเสียงรีวิวจากาผู้ที่ใช้งานจริงรถโฟกคาราเวลนะครับทีซิกตัวใหม่ล่าสุดนะครับมาอัปเกตด้วยโชว์อัพออร์ซีปรับนุ่นหมด32ระดับคู่กับสปริงเดิมที่มาจากโรงงานนะครับนี่นะครับพวกตะเข็บ้อยนวนตะต่อพวกนี้นะฮะเนี่ยฮะฝาท่อนะครับเก็บรายละเอียดได้เยอะเลยนะครับขอบคุณมากสาหรับเสียงรีวิวนะพี่นะครับ นึกถึงช่วง,งล่างนุ่มๆนับนี่ลืมนะครับเมอร์เซเดสคุนซีบนหัวรามินธากิโลเมตรที่7เราบริการอัปเกรดรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับอย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายเราจําหน่ายช็อคหลายๆแบรนด์นะครับที่เป็นแบรนด์ชั้นนําไม่ว่าจะเป็นอาร์ซ e ี u, I, o, ender, ่โอนแมนอีมูไอบัคโปรเฟนเดอร์โมโมโนเอสเอ็ดมอนโรบิวสไตล์นะครับมาที่เมอร์เซเดสคุนซีบนหัวรามินธากิโลเมตรที่7นอกจากนี้เราบริการซ่อมเปลี่ยนอะไรช่วงล่างรถยนต์นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนะครับเมอร์สี่คุณสี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับโฟกคาลาเวล T5 T6 นั่งในสารนุ่มนวลลดอาการสะเทือนโดยชุกอัพออซซี่ปรับนุ่มหมด32ระดับสนใจ,จติดต่อเมอร์สี่คุณสี่บนถนนรามอินทากิโลเมตรที่เจ็ด